ค่ะท่านผู้ชมคะเราอยู่กันที่ Miracle of Natural ระยอง ซึ่งที่นี่นะคะจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักว่าปตท.เขาได้จัดสรรพื้นที่อยู่ในโดมที่เก็บความเย็นเพื่อเป็นที่ผลิตหรือปลูก ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองอย่างดอกทิวลิปค่ะ ซึ่งเป็นพืชเมืองหนาวนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักเพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นละแวกพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดระยอง หรือพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมาชมดอกไม้อย่างดอกทิวลิปนั่นเอง ซึ่งเป็นพืชเมืองหนาวนะคะ ก็จะเห็นว่าสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เป็นจุดเช็คอินไฮไลท์ที่ทุกคนมาถึงแล้วก็จะมาหยุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีมุมของ กาแฟอเมซอนนั่นเองที่ปตท.จัดสรรให้นะคะ จะเพลิดเพลินมากๆเลยค่ะสำหรับพันไม้อย่างดอกทิวลิปที่จะมีหลากหลายสีสันนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะมีทั้งสีเหลืองสีม่วงนะคะ สีขาวแล้วก็สีส้มสีแดงอย่างนี้ค่ะ ซึ่งมองแล้วเพลินมากๆค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ มาเลยค่ะที่นี่เลย Miracle of Natural ระยอง ซึ่งเป็นที่จัดสรรโดยปตท.จัดขึ้นมานะคะ แล้วบรรยากาศจะเห็นว่าโดมในนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากสำหรับปลูกพืชเมืองหนาว แล้ว จะทำให้เขาอยู่ได้ในอุณหภูมิประมาณอยู่ที่ 15 องศาก็จะมีความเย็นที่ดอกไม้จะอยู่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นโดมที่ทันสมัยมากๆ แล้วเหมาะสำหรับ ดอกไม้เมืองหนาวมาอยู่ที่นี่อยากแนะนำแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะคะ ให้มาที่นี่เลยค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สวยงามดูแล้วสดชื่นสบายตามากๆค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆกันว่าเขามาที่นี่เขามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับน้องๆกัน เดี๋ยวถามก่อนค่ะน้องๆมาจากที่ไหนกันคะ
คลองใหญ่วิทยาคมค่ะ
คลองใหญ่วิทยาคมจังหวัดตราดใช่ไหมคะเดี๋ยวถามว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เรามาเที่ยวดูดอกไม้สถานที่แห่งนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
จังหวัดตราด
ให้น้องคุยให้
หนูรู้สึกว่าที่นี่สวยมากเลยค่ะแล้วก็แบบว่ามีดอกไม้ที่แบบสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะมองไปทางไหนก็แบบเจอแต่ดอกไม้แล้วแบบสวยมากๆค่ะ
ค่ะแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากค่ะ เพราะว่าไม้เนี่ยแบบสดชื่นมากเลยค่ะ แบบโอ้โหอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ แบบน้องแบบน่ารักมากเลย
ทีละคนเลยพูด เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
อากาศเย็นฉ่ำค่ะ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วชอบตรงไหนของที่นี่ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบทางฝั่งนี้เลยค่ะ ชมพูอลามค่ะ
อ่า
แล้วก็ชอบทิวลิปแถวนั้นเลยค่ะ เรียงเป็นสีสวยมากเลยค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เข้ามา เป็น ได้เข้ามาชมในออฟฟิศของทางปตท.เขาอะค่ะ
เยี่ยมมากให้คนนี้ทิ้งท้ายแล้วอยากจะแนะนำเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มายังไงบ้าง
สถานที่เนี้ยผมภูมิใจมากเลยครับที่ได้มา ผมอยากให้ทุกคนอ่ะ มาเชิญมาดูได้สวย แล้วก็ฟรีอะ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องๆค่ะค่ะ ขออนุญาตค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
อ๋อรู้สึก
ที่สถานที่นี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าสดชื่นเนาะ
อืม อืม
แล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกไม้เนาะมันทำให้ผ่อนคลายอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือมองมุมไหนมันก็สบายตาและสวยมากเลยค่ะอันนี้ต้องขอบคุณลูกชาย
อืม มา อ๋อลูกชายพามาเป็นไงคะความรู้สึก
ลูกชายพามา
ก
เห็นที่นี่มันแปลกตาสวยงาม
็ ครับที่นี่ก็เหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวครับเพราะว่ามีจุดถ่ายรูปสวยๆ
อืม อืม
หลายจุดเลยแล้วก็ตัวแบบอาคารเองก็เข้ากันกับตัวของดอกไม้แล้วก็สวนมาก
ค่ะ อามากี่ครั้งแล้วคะ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะแล้ว
ยังบอกเลยว่าเสียดายน่าจะชวนแบบแฟนเข้ามาด้วย
อืม อ๋อค่ะงั้นฝากบอกพี่น้องประชาชนที่ใครยังไม่มาต้องมาที่นี่แนะนำเขานิดหนึ่ง
แนะนำมากๆเลยครับก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับแล้วก็
อืม
ขับรถมาง่ายครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะครับแล้วก็สวยมากๆครับ
อา นี่แหละค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวยประทับใจ